สวัสดีครับ เดี๋ยวพวกเราก็จะเริ่มภารกิจการพายเรือจากเกาะขาม
จริงเหรอ
ไม่ใช่จากจากอาออกเดินออกจากท่าบ้านบ่อชูนนะครับข้างหลังเราจะเห็นสะพาน ผ่านนู้นนะครับสะพานข้ามนะครับ จุดท่าเรือนี้ก็จุดได้น้อง เอาเป็นว่าจุดท่าเรือหนึ่งนะครับ ที่ใกล้สะพานอันนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเรามีทีมงานผอ
จุดท่าเรือแห่งหนึ่ง
อ่าท่านผู้คุมแล้วก็
ไม่มีแล้ว
คนบางยามานนะครับคนคนพายเรือนะครับ แต่ว่าเราจะไม่พายจากนี้นะครับ เราจะไปพายที่แหลมนะครับ อ่าเพื่อเป็นการประเมิน ว่าเราสมควรที่จะกำหนดกิจกรรมการพายเรือช่วงไหนดีนะครับ ตอนนี้เราออกจากท่าเรือแล้วนะครับนะครับเนี่ยนะครับ นะ ประมาณแปดโมงห้าสิบ นะครับ ซึ่งเราคาดหวังว่าทะเลจะคลื่นสงบ นะครับ ทีนี้เราจะเป็นเรือเรือลำเรือลำนุนะครับ เราจะไม่ใช่เรือแคนูนะครับ แต่ว่าใช้เรือประมงเห็นไหมครับเนี่ยอ่าลำสีส้มๆไหนอ่ะไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อ่า ลำสีส้มลำสีส้ม ดูนะครับลำสีส้มเราจะใช้สามคนนะครับ ซึ่งบางที อาจจะไม่เหมาะ อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ในการวางแผนไป พายเรือไปสมควรเป็นแคนู นะครับ ซึ่ง นั่งสองคนนะ แต่ว่า ยัง ยังไงก็ตามเราก็ไม่สนนะครับ
เอาเป้าหมาย
นะเราเป้าหมายว่าเราเอาเรือที่ลดต้นทุนบ้าง แล้วก็ ลดการ ประสานงานที่ทำให้เสียเวลาเราก็ใช้เรือลำนี้ไปเลย อันนี้คือบริเวณเขาร้อนนะครับ หาดสะกอม นะครับ แล้วเราก็จะไป อ่าไปพายเรือจากแหลมตรงนั้นนะครับ แหลมข้างหน้า เพื่อที่จะพายเป็นระยะทาง ที่ใกล้ที่สุดไปถึงเกาะขามนั่นคือปลายทางของเรานะครับ ตรงนี้คือหาดนะ หาดสะกอมนะครับ หาดสะกอมอ่านะครับ แล้วก็มีโขดหินตรงนี้นะครับเนี่ยโขดหินเราจะพายเรือลำนี้ นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ดีนักนะครับ โดยใช้คนสามคนมีผมมีตากล้องไซฟูนะครับ แล้วก็มีผอนะครับ จากการที่เราได้สัมผัส การพายมานะครับ มันก็จะยากนิดนึงนะครับ พายโต้ขึ้นเป็นลักษณะขึ้นลงนะครับ แล้วก็ลักษณะการพายก็ไม่ดีนักนะครับ บางทีอาจจะเป็นหมุนวน แล้วก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาเหมือนงูนะครับ ระยะเวลาที่เราพายจริง ๆ ก็ระยะทางก็น่าจะ ประมาณสองเท่าหรือก็เดี๋ยวเราจะจะเริ่ม อ่า ที่ว่าเก้าโมงครึ่งดูที่ว่า เกาะปลายทางเกาะขามมันจะเป็นยังไงครับ โอเคครับ ไปเกาะขามอีกทางหนึ่งหางเสือ
เอ้าบึดจำบึดบึดจำบึด
ไป โอเค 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 อันนี้เราไม่ได้ไปหางเราไม่ได้ไปเกาะขามเราจะไปปัตตานีอีกแล้ว
คุณรีบก่อน
โอ้
โดก็กามโด
เกาะขามอยู่อีกฝั่งหนึ่ง สิบโมงกับอีกสองนาทีนะครับเราออกจากท่าเก้าโมงสี่สิบสอง
เออ
ครึ่งชั่วโมงนะครึ่งชั่วโมง
อืมยังไม่ถึง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถึง ยี่สิบนาทีนะครับ
ยังไม่ถึงเกาะ
แต่เรานี่คือข้างหน้านี่อีกประมาณสักสิบนาทีนะไม่เกินถ้าเรารีแลกซ์ก็อาจจะเป็นสิบห้านาที นี่เราออกจากให้เราดูข้างหลังครับที่เราพายมาไกลนู่นครับเป็นหน้าผาหิน
อืมหน้าผา
นู่นหน้าผาหินไม่ใช่หน้าผา อันนู้นเห็นยัง
ติดแล้ว
อ่านี่ก็แล้วก็ข้างหน้าอยู่อีกนิดเดียว นะครับ ตรงนี้นะครับนะ เราก็จะเอาเรือไปแตะฝั่งนะครับแต่ว่าตัวนี้จะดูว่ามันตื้นมากแล้วนะครับ นะถ้าเราสังเกตในน้ำนะถ้าถ่ายเห็นไหมเป็นก้อนหินที่ที่เรือถ้าเรือประมงเลยจะเข้าไม่ได้นะครับแต่ว่า เราก็จะเอาเรือไปแตะฝั่งก่อน อ่าโอเคนิดนึง ครับเรา ไม่สามารถพาเรือเข้าไปได้มันเกิดความทุลักทุเลนะครับก็เลยจำเป็นต้องลงพื้นนะครับเพราะมันมีโขดหินนะครับ เราก็จะลากเรือนะครับจะพายไม่ตลอดนะครับเราก็จะลากเรือไป ลากเรือไปเรื่อยๆแต่พื้นนะครับ
แต่ว่าของอะไรต้องไปเอา
ตอนนี้เวลาอยู่ที่เก้าโมงสิบโมง
สิบโมงเก้านาที
สิบโมงเก้านาทีนะครับก็เอาเป็นว่าสิบโมงสิบนาทีนะครับ นะเราก็จะแตะฝั่งนะครับ โอเค ภารกิจเรียบร้อยนะครับใช้เวลาไป อ่าไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับจาก จากแหลมนู้นนะ จะมีเจดีย์สีเหลืองๆ นะครับพายลงมานะครับระยะทางเท่าไหน อ่าต้องไปดูใน Google นะครับแต่ว่าระยะทางพายจริงนี่คือวนไปวนมาก็เยอะพอสมควรนะครับนะก็จบภารกิจไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วก็ส่วนอื่นๆให้เป็นกิจกรรมสถานการณ์อาจจะถ่ายคลิปหรือไม่ถ่ายคลิปก็คอยดูอีกทีครับผมครับ